เขาไม่ใช่ตำรวจแล้ว มันคือคอร์รัปชัน สวนกลับโฆษกตำรวจท่องเที่ยว ปม ชี้รถนำสาวจีนไม่ผิด ไม่ใช่รถราชการไม่ผิดอาญา การที่นายตำรวจผู้นี้ใช้สำนักงานของตำรวจที่มีเป้าหมายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนไปเป็นตลาดเพื่อการค้าขายหรือแลกเปลี่ยนผลประโยชน์สำหรับตัวเอง จึงถือเป็นการกระทำที่เรียกได้ว่าเป็นการคอร์รัปชันรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นพฤติกรรมที่เป็นการทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน จึงถือว่าเป็นการกระทำความผิดที่ยอมรับไม่ได้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นเขาจึงไม่ใช่ตำรวจอีกต่อไปแล้วดร.สังศิต พิริยะรังสรรค์ ประธานคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำเปิดเผยกรณีที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนได้โพสต์คลิปวิดีโออ้างว่าเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแล้วใช้บริการรถของตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจรขับรถนำเพื่ออำนวยความสะดวกพร้อมกับจ่ายเงินเพิ่มกับตำรวจนอกจากนั้นยังมีตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งนายมาอำนวยความสะดวกขณะเดินออกจากเครื่องบินเพื่อพาไปช่องทางพิเศษโดยไม่ต้องรอคิวเหมือนนักท่องเที่ยวคนอื่นและต่อมาพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผบ.ตร.สั่งให้ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีตำรวจท่องเที่ยวที่ถูกกล่าวถึงคือร้อยตำรวจเอกสมพลพินโยสโมสรตำแหน่งรองสารวัตรกองกำกับการ3รับผิดชอบสนามบินสุวรรณภูมิสังกัดกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว1และตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจร2นายคือ10ตำรวจเอกธนกรนุกุลธนกิจและ10ตำรวจเอกธนวัฒน์สิมะขจรบุญเป็นผู้ที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอดังกล่าวยังไม่ทันไรยังไม่มีผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 22 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีกระแสข่าวว่าพลตำรวจตรีอภิชาติสิริบุญญารองผบช.ท่องเที่ยวในฐานะโฆษกตำรวจท่องเที่ยวมีการให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ารถที่ใช้เป็นรถส่วนตัวไม่ใช่รถของทางราชการไม่ถือว่าเป็นความผิดทางอาญาแต่มีความผิดทางวินัยเพราะมีความประพฤติไม่เหมาะสมเนื่องจากตำรวจท่องเที่ยวต้องดูแลและอำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวทุกคนในภาพรวมไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษและวันดังกล่าวไม่มีคำสั่งจากหน่วยงานให้ไปอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวแต่อย่างใดแต่จากพฤติกรรมทำให้เชื่อว่าเป็นการรับงานพิเศษในการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามหากการสอบสวนพบว่ามีคนขับรถของรัฐมนตรีเกี่ยวข้องด้วยตามที่เป็นข่าวก็จะเชิญตัวมาให้ข้อมูลด้วยเช่นกันเพื่อให้เกิดความชัดเจนในประเด็นดังกล่าวให้ข้อมูลสวนกระแสความรู้สึกของผู้คนในสังคมทันทีทันใดแต่ดร.สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ประธานคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำผู้คร่ำวอดในวงการวิชาการกลับมาเปิดเผยตรงกันข้ามกับหัวหน้าตำรวจโดยเขียนบทความตอนหนึ่งลงในบทความหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เมื่อวันที่ 22 มกราคมโดยใจความตอนหนึ่งกล่าวไว้ชัดเจนด้วยงานวิชาการว่าการที่นายตำรวจผู้นี้ใช้สำนักงานของตำรวจที่มีเป้าหมายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนไปเป็นตลาดเพื่อการช่วยซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนผลประโยชน์สำหรับตนเองจึงถือเป็นการกระทำที่เรียกได้ว่าเป็นการคอร์รัปชันรูปแบบหนึ่งการกระทำของนายตำรวจผู้นี้จึงไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นบุคคลสาธารณะอีกต่อไปพฤติกรรมแห่งการกระทำของเขาขัดแย้งอย่างรุนแรงกับหลักการบริหารของระบบราชการสมัยใหม่ที่ข้าราชการถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะมิใช่ข้า ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือของเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาผู้ใดผู้หนึ่งอีกต่อไปเพราะเหตุว่าเงินเดือนค่าตอบแทนและสวัสดิการต่างๆของเขานั้นมาจากเงินภาษีอากรของประชาชนโดยตรงดังนั้นพฤติกรรมที่เป็นการทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชนจึงถือว่าเป็นการกระทำความผิดที่ยอมรับไม่ได้โดยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นเขาจึงไม่ใช่ตำรวจอีกต่อไปแล้วดร.สังสิทธิ์ยังเขียนไว้ด้วยว่าสิ่งที่ผมไม่ใคร่เข้าใจประการหนึ่งก็คือเมื่อมีการจับกุมข้าราชการในข้อหาทุจริตแต่กลับไม่มีการอายัดทรัพย์สินเพื่อตั้งข้อหาการฟอกเงินตามไปด้วยทั้งที่ทราบดีว่าการทุจริตด้วยการใช้อำนาจของราชการนั้นจะนำไปสู่การฟอกเงินเสมอไปเงินที่มาจากการทุจริตถือว่าเป็นเงินสีดำเสมอไปเสมอไปจริงๆครับเพราะฉะนั้นเงินประเภทนี้จึงไม่ใช่เงินสีเทาที่ต้องรอการตรวจสอบว่าเป็นสีเทาจริงหรือไม่หรือสีเทามากน้อยแค่ไหนแต่เงินที่มาจากการทุจริตต้องถือว่าเป็นเงินสีดำเท่านั้นจะเป็นสีอื่นไม่ได้เลยดังนั้นผมจึงเห็นว่าเมื่อมีการตรวจสอบว่าข้าราชการคนหนึ่งคนใดที่มีการกระทำทุจริตจำเป็นต้องมีการอายัดทรัพย์สินเพื่อตรวจสอบปัญหาเรื่องการฟอกเงินทันทีเพื่อมิให้จำเลยสามารถที่จะโยกย้ายทรัพย์สินเหล่านั้นไปหลบซ่อนได้ถ้ารัฐบาลและข้าราชการหน่วยงานด้านการตรวจสอบมีความรู้และความเข้าใจตรงกันเช่นนี้แล้วการต่อสู้กับเรื่องของการทุจริตและการฉ้อฉลทุกประเภทจึงจะมีอนาคตขึ้นอีกหน่อยหนึ่งครับวันก่อนมีคดีตู้ฮาวที่ทำธุรกิจสีเทาจากทัวร์ศูนย์เหรียญมาเป็นบ่อนศูนย์เหรียญทำให้สมาชิกค้ายาเสพติดแถมเบื้องหลังมีกลุ่มตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนขนาบข้างทำให้มีกำลังภายในทำอะไรก็ไม่ผิดสร้างความร่ำรวยมหาศาลในพริบตาไม่กี่ปีก็สามารถเปลี่ยนแปลงสัญชาติได้อย่างรวดเร็วจากสัญชาติจีนเป็นสัญชาติไทยเป็นปริศนาแบบปริศนาคาใจคนไทยเรื่องราวหลักฐานคุณวัชระก็ได้นำเสนอให้แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วแต่เรื่องเงียบสนิทไม่มีตำรวจคนไหนกล้าที่จะชำเลืองดูภาพเหล่านั้นเพราะหากต้องตรวจสอบแล้วกลัวจะพบเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นหรือเปล่าทุกเรื่องราวจึงเงียบสนิทแต่สิ่งที่โด่งดังกลับเป็นเรื่องราวของคนจีนที่รับรู้รับทราบกันแล้วว่าประเทศไทยเงินซื้อได้ทุกอย่างแม้แต่เจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะตำรวจผู้บังคับใช้กฎหมายสาวน้อยคนนี้จึงต้องพิสูจน์เสียงลือเสียงเล่าอ้างจากคนในประเทศจีนว่ามาไทยเงินซื้อได้ทุกอย่างจริงหรือและเมื่อมีโอกาสมาเที่ยวไทยจึงทำตามคำแนะนำของเพื่อนๆที่ว่าไว้ติดต่อตามช่องทางที่เพื่อนแนะนำสุดท้ายสิ่งที่เธอไม่เคยเชื่อกลับเป็นจริงด้วยเศษเงินนิดเดียวก็สามารถจ้างให้ตำรวจไทยทำสิ่งที่เหลือเชื่อสุดท้ายเธอก็พูดไปขำไปเมื่อต้องพบกับเรื่องจริงๆเจอเหตุการณ์จริงๆสมกับที่ได้ยินมาโด่งดังข้ามวันเลยครับตำรวจไทยคงเงียบไม่ไหวแล้วมั่งคุณตำรวจสืบจากข่าวรายงาน
铁们太狠了，这本来3个小时路程，一个点儿就到。行了，铁们，今天就这样式儿的了。我打算和我妈早点睡，明天一起看一个芭提雅的 VIP 大秀。 <laughs>